ค่ะเรากลับเข้ามาเจอกันในเบรกที่2นะคะในช่วงเวลาของรายการคลินิกไทยจีนนะคะอย่าลืมนะคะคุณผู้ชมที่มีคำถามอยากจะขอคำแนะนำกับอาจารย์นะคะก็โทรศัพท์มาฝากคำถามหลังไมค์หมายเลขโทรศัพท์ 02 689 3673 นะคะ 02 689 3673 นะคะหรือจะสมัครสมาชิกนะคะก็ให้ใช้หมายเลขมือถือนะคะ 086 906 3991 นะคะ 086 906 3991 นะคะยังไงก็รีบโทรศัพท์มาสมัครเป็นสมาชิกของรายการก็แล้วกันค่ะค่ะอาจารย์คะวันนี้ต้องบอกว่านอกสถานที่เพราะนั้นนอกสถานที่นี่แต่ละท่านอาจจะต้องฝากคำถามไว้
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็อาจจะต้องมีเสียงบรรยากาศอะไรบ้าง อันนี้ต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศสดจริงๆนะคะอาจารย์อ่ะเรากลับมาในเรื่องของประเด็นที่วันนี้อาจารย์คุยกันอาจารย์บอกว่าเราจะคุยเรื่องยาเนี่ยจริงๆแล้วแพทย์จีนเราก็ไม่ได้ไปเน้นเรื่องการรักษาอะไรขนาดนั้นเราอยากจะให้ทุกคนเนี่ยป้องกันตัวเองมากกว่าถูกไหมอาจารย์
<laughs> ก็ไม่ครับ ใช่ ครับคือถ้าเรามาคุยถึงเรื่องยาถ้าเรามามุ่งไปเรื่องยานะฮะ
อาจารย์ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าการใช้ยาก็ต้องมีความรู้พอสมควร
ถูกต้องค่ะ
นะฮะต้องมีความรู้นะถ้าเราใช้การแบบพร่ำเพรื่อแบบซีซัวมันก็ไม่ดี
ใช่ อันตราย
อันตราย
ใช่ค่ะ
นะว่า ไหนๆเราก็อยู่ในช่องอย่างนี้เราพยายามหาอะไรที่แบบ ง่ายๆหน่อย
ทุกคนสามารถหาซื้อได้
นะครับ หาซื้อได้
รู้จักกันทุกคน
ครับนะครับนี่คือ
ค่ะ
ความคิดของเราเนาะ
ค่ะค่ะ
การแพทย์แผนจีนในการดูแลสุขภาพนะเขาจะเน้นเรื่องการป้องกันอย่างที่เราคุยกันนะ
ค่ะอาจารย์ ค่ะ ค่ะอาจารย์
ตัวนี้สำคัญนะ
ค่ะ
จริงๆแล้วใน ประวัติศาสตร์
ค่ะ
นะประเทศจีนมีการเกิด นะฮะการเกิดของ โรคระบาด ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน
อ๋อ
นะ
อ๋อ
แต่ด้วยการแพทย์แผนจีนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ค่อนข้างจะ รักษาพวกนี้ค่อนข้างดีนะทำให้การเกิดโรคระบาดแต่ละครั้งเนี่ยไม่รุนแรงจนเกินไป
เออค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์
นะฮะไม่เหมือนกับทางยุโรปใช่ไหมฮะโอ้ยุโรปมีอยู่พักหนึ่งนี่เสียชีวิตกัน
อ่าใช่ใช่ ใช่ เป็นร้อยๆอาจารย์ในไม่กี่วัน
เป็นไม่กี่วันนะฮะ
อืม
ในช่วงนั้นเขาบอกว่าเสียไป20 กว่าล้านคน
อืม
นะฮะ
ค่ะ
แพทย์จีนมีไหมมีนะฮะแต่ว่ามันก็ไม่ถึงกับรุนแรงมากนักนะฮะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
โรคหนึ่งที่โบราณเจอ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
คนไหนที่เคยดูเรื่องของความรักในหอแดง
อืม
นะความรักในหอแดงนะครับก็คือ
ค่ะ ค่ะ
ของโหลมงนะฮะ
ค่ะ
ของโหลมงมันนะมีนางเอกอยู่คนหนึ่ง
ค่ะ
นะชื่อหลินไต้อี้
ค่ะ
นะฮะเป็นนางเอก
ค่ะ
นี่มีโรค
ค่ะ
อยู่โรคหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะก็คือโรควัณโรคในทุกวันนี้
ค่ะ โอ้เกิดมาเนี่ยสมัยอันนี้เป็นเรื่องจริงใช่ไหมอาจารย์
เป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องจริงวัณโรคนะ
วัณโรคเนี่ยนะ อ่า
พอเรามองนี้ว่ากันว่ามาอยู่ช่วงราชวงศ์
ค่ะ
มีราชวงศ์ชิงต้นๆของราชวงศ์ชิง
ค่ะ
นะฮะราชวงศ์ชิงนะ
ค่ะ
ให้วัณโรคในสมัยนู้นก็มีแล้ว
ค่ะอาจารย์
นะฮะ
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นก็มี
อืม
นะฮะ ในประวัติศาสตร์เขามีการบันทึกอยู่
ค่ะ
นะว่ามีวัณโรคเกิดขึ้นอยู่หลายบ่อยครั้งเหมือนกัน
ค่ะอาจารย์
นะแล้วก็แต่ละครั้งก็คาชีวิตพอสมควร
อ่าฮะ
นะฮะ
ค่ะ
เรื่องมันก็จะมาเกี่ยวกับตัวสาลี่
อืม
นะฮะ ครั้งหนึ่งนะใน
ค่ะ
ประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งนะเขาบันทึกไว้อย่างนี้นะฮะ
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
มี
อืม
คนงานคนหนึ่ง
ค่ะ
ทำงานอยู่ ในร้าน นะฮะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็วันดีคืนดี
ค่ะ
เกิดเป็นวัณโรค
โอ้
เกิดเป็นวัณโรค
ค่ะ
นะ พอเกิดวัณโรคปั๊บ สมัยนั้นไม่มียาอย่างทุกวันนี้
อ่าฮะ
นะฮะก็พยายามรักษาแต่รักษาแล้วไม่หาย
ค่ะ ค่ะ
นะตัวจะผอมไปเรื่อยๆ
ค่ะอาจารย์ อือฮึ
นะ ด้วยความกลัว
ค่ะ
เจ้าของก็กลัว
ค่ะ
รู้นี่ว่าไอ้โรคนี้มันติดต่อ
ใช่
นะฮะ
ใช่
ก็เลยทำไงดี จะไล่ออกก็ไม่ได้
อืมเพราะคนงานหายากด้วย
หาย เขาก็เลยทำไงดี
อืม ค่ะ
ส่งไปอยู่ที่คือเจ้าของร้านเนี่ย
ค่ะ
เขามี สวนผลไม้
อ๋ออย่าบอกว่าปลูกสาลี่พอดี <laughs> อ๋อ
นั่นแหละ นะฮะ
อ่าอ่าอ่า
เขาไปสวนสาลี่
อ่าฮะค่ะ
เขาก็เลยส่งให้คนเนี้ย
ค่ะ
กะว่าเฮ้ยไปเถอะ
เอาคือยังจ้างอยู่แต่เอาไกลๆหน่อยเพราะว่าฉันกลัวติด
เอาให้ไกลๆ ไกลๆหน่อย ใช่
ก็ไปอยู่สวนเลย
ไปสวนเลย
อ่า
นะฮะ
ค่ะ
ไปไม่ไปป่าไปมันไม่
อ้าวเหรอ
ครับ
แล้วเขากินอะไรอย่าบอกว่ากินสาลี่ <laughs> ที่ว่าจะ
นั่นแหละ พอหลังจากนั้นคือกะว่าตายแน่
อ่า อ่า อ่าอ่าค่ะ
นะ ไอ้หนุ่มนี่คงจะตายแน่ๆนะครับ
อื มอ่า
ผ่านไปพัก
ค่ะ
4-5 เดือน
ค่ะ
ปรากฏว่า หนุ่มนี้
ค่ะ
กลับมาเคาะประตู
ซึ่งจริงๆแล้ว4-5 เดือนน่าจะเสียชีวิตไปแล้ว
น่าจะเสียชีวิตข้าวก็ไม่มี
เพราะว่าข้าวก็ไม่ให้อะไรก็ไม่ให้ส่งตัวไปอย่างเดียว
ใช่
มีแต่สาลี่เต็มไปหมด
มีแต่สาลี่เต็มไปหมด
อืม
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มาถึงเฮ้ย ตัวก็อ้วนขึ้น
อ่า
สีหน้าก็ดี
อ่าฮะ
นะ
อ่า
ก็เลยถาม
ค่ะ
เฮ้ยไปทำอะไรมา เปล่า ก็เท่าแก่ให้ผม
อยู่สวนสาลี่
ไปอยู่สวนสาลี่ก็ไปเฝ้าสาลี่ให้เท่าแก่ไง
<laughs> อ่าอ่า
นะ แล้วไปทำมาอย่างไง
เออเพราะเฝ้าสาลี่อย่างเดียวมันจะมาปิ๊งปังได้ยังไงอ่ะมันก็ต้องมีอย่างอื่นพ่วง
ใช่ไหม
อ่า
เขาบอกก็เท่าแก่ ข้าวมีบ้างไม่มีบ้าง
เออข้าวก็ไม่ให้
ใช่ไหม
เงินก็ไม่ส่ง
หิวข้าวทำไง ที่เคยเก็บสาลี่
เออ
นะฮะทีนี้
ค่ะ
ด้วยเป็นคนดี
ค่ะ
กลัวว่าจะไปเก็บสาลี่มันบนต้นเดี๋ยวว่าเท่าแก่จะด่าเอา
เออ
นะฮะ
อ่า
ก็เลย ไปเก็บสาลี่ที่
มันล่วงแล้ว
ร่วงแล้ว
อ
นะฮะ
ื
พอร่วงแล้วมันก็ฝาด
ม เออ
มันกินไม่ค่อยได้นะฮะก็จะพยายามเก็บสาลี่ที่ร่วงแล้วที่แบบพอจะกินได้
อ่า ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เอาไปต้มกิน
แล้วทำไมเขาต้องคิดว่าเอาไปต้มอ่ะทำไมเคี้ยวธรรมดาก็ได้
มันเคี้ยวไม่ได้มันฝาดไง มันไม่สุกไง
อ๋อคือพูดง่ายๆอาจารย์กำลังบอกเขากำลังหาวิธีที่จะเอาสาลี่ในวัตถุดิบที่มีอยู่เอามากินเพื่อที่จะประทังชีวิต
สุกไม่เต็มที่ไง ใช่ ใช่
คิดไปคิดมาเอ๊ะจะลดความฝาดยังไงลองเอาไปต้มดูซิ
อ๋อใช่
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ใช่ ถูกไหมฮะ
อ่าอ่าอ่า
ก็คือ
ค่ะ
พอมันฝาดเกินมันไม่อร่อยไม่อร่อยทำไง
อ่า
ก็เลยต้องไป
เอาไปต้ม
เอาไปต้ม
อ่า
นะฮะ
ค่ะ
ก็เลยต้มสาลี่กินทุกวัน
อืม กินแต่สาลี่ไม่กินอย่างอื่นเลย
นะ ไม่กินอย่างอื่นเลยไม่กินอย่างอื่นไม่ได้มันไม่มีอะไรกิน
<laughs> ไม่มีตังค์ด้วยเออใช่ใช่ใช่
นะฮะ
อ่ะ
ด้วยเท่าแก่คนนี้เขาก็เป็น
ค่ะ
เขามีความรู้นะฮะเพื่อนเขาเป็นหมอไอ้หมอคนที่มันรักษาไม่หายนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็เลยไปบอก
<laughs> อ่า อ่า
หมอก็มาแม่มาเออหายจริงๆแฮะ
เออ
เออดีจริง
อ่า
นะฮะก็เลยไปคุยใหม่
อ่า ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
สุดท้าย
ค่ะ
นะฮะหมอทำไง
ค่ะ
นะก็เลยให้ถ้าอย่างนั้นลงดูมีตั้งหลายคนนะที่เป็น
อ่าที่เป็นวัณโรคเอาซะหน่อยดิ
เอาซะหน่อยดิ
คือเจ้าเนี่ยอาจจะฟลุก
เออ
แต่คนอื่นอาจจะไม่ฟลุกก็ได้อันนั้นลองก่อนว่ามันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอืม
ใช่ ใช่ นะฮะทำยังไง
ค่ะ
นะฮะ เอาสาลี่นี่แหละ
ค่ะ
ไปต้มเคี่ยว
อ๋อเหมือนกันทำเหมือนกันเลย
อ๋อ ใช่
อ่า
ด้วยความอยากรู้ไง
<laughs>
ไอ้เราสาลี่ไปให้คนกินคนก็รู้ดิ
อ่าอ่า
ใช่ไหมฮะฉลาดหน่อย
อ๋ออ๋อ <laughs> พ่อค้าพ่อค้าอ่าอ่าโอเคโอเค
<laughs> อันนี้เป็นพ่อค้าแล้ว
อ่าอ่าค่ะค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็เลยเอาสาลี่ไปต้มเคี่ยว
อ่า
เคี่ยวเสร็จแล้ว
ค่ะ
ก็เลยทำเป็น ใส่น้ำตาล
อ่า
ใช่ไหมฮะ
อ่าอ่า
พอเคี่ยวเสร็จใส่น้ำตาล
อ่า
พอใส่น้ำตาลเสร็จปั๊บมันก็จะหวานๆคนก็จะไม่รู้นะ
ใช่ ใช่
แล้วก็เอาไว้รักษาคนไข้
แล้วเป็นยังไงคะ
ปรากฏว่าผลการรักษาดีมาก
อืม
นะฮะผลการรักษาดีมากก็เลยเป็นที่มาของ
ค่ะ
สาลี่นะเพราะตอนหลัง
ซึ่งตอนที่เขาค่ะอาจารย์ซึ่งตอนที่เขาให้ยาไปเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกว่าเป็นสาลี่เคี่ยว
ก็ใช่
ถูกไหมคะเขาก็บอกว่าเป็นยา
ใช่ เป็นยา
แต่คนที่เป็นเจ้าของสวนแล้วก็หมอเนี่ยจะรู้ดีว่าไอยาถุงนั้นมันก็ประกอบไปด้วยสาลี่กับน้ำตาลเท่านั้นเอง
ใช่
อื
นะคำเคี่ยวมามันเป็นยา
ม ค่ะ ค่ะอาจารย์
นะก็เลยเอามารักษานะพอตอนหลัง
ค่ะ
นะพอละคนอื่นเขารู้ข่าวนะฮะก็เลย
ค่ะ
ค่อยๆพัฒนาตรงนี้ขึ้นมา
และแล้วความลับก็ปิดได้ไม่มิดที่สุดแล้วเขาก็รู้ว่าไอ้ถุงนั่นแหละคือสาลี่
คือสาลี่
อาจารย์แล้วตอนที่เขาใช้เนี่ยหมอท่านนี้ใช้เนี่ยท่านให้ยาตัวอื่นด้วยหรือเปล่าล่ะหรือว่าน้ำสาลี่ต้มเคี่ยวอย่างเดียว
คืออันนี้มาเป็นนิทานเนาะ อันนี้มาเป็นนิทานที่เขาจดบันทึกกันมา
อืม ค่ะอาจารย์
ถามว่า
ค่ะ
จริงหรือไม่จริงไม่ก็ไม่มีการพูดถึงพูดบอกเราได้แต่ว่านิทานตัวนี้จะบอกเราได้อย่างหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ ค่ะอาจารย์
นะฮะ ในวันหลังเราน่าจะเอานิทานมาเล่า
เออจริงๆแล้วเนี่ยยาทุกอย่างมีตำนานนะอาจารย์อย่างเรื่องโสมเนี่ยอาจารย์เคยเล่าให้ฟังโหสนุกมากเลยอ่า
มีตำ ใช่ไหม แต่เขาจะบอกเราอย่างหนึ่งว่า
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้แหละไอ้สาลี่นี่แหละ
อืม
มีฤทธิ์ในการรักษา โรคปอด
เขาใช้คำว่ารักษาเลยเหรออาจารย์
วัณโรค ใช่ใช้คำว่ารักษา
รักษาโรคปอดกับวัณโรคเลยนะอืม
ครับ นะ
ค่ะ
นั่นนี่คือ
เรื่องราวของสาลี่
เรื่องราวของสาลี่นะเพราะฉะนั้นถามว่านิทานมันเป็นยังไงจริงไหม
อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่มีใครรู้
อืม
ไม่มีใครรู้
ค่ะ
ถูกไหมฮะไม่มีใครรู้แต่ว่าเรารู้ได้อย่างหนึ่งก็คือว่า
ค่ะ ค่ะ
คือเขาต้องการเอาตรงนี้เขาสื่อตรงนี้มากกว่า
อ๋ออ่า
นะครับนี่คือความหมายของนั่น
นะคะ
คือ
ค่ะ
จีนเขาก็จะเขาฉลาดเขากลั
ค่ะ
วเด็กเขาจำไม่ได้เพราะว่าสมัยก่อนเรียนแพทย์จีนต้องเรียนตั้งแต่เด็กๆนะพยายามหาวิธีให้เด็กๆเขาจำได้
อืม ค่ะ การใช้นิทานจะทำให้เด็กจำได้เพราะเด็กชอบอ่านนิทาน
การใช้นิทาน
จะไปให้อ่านตำราแพทย์จีนมันก็กระไรอยู่ถูกไหมอาจารย์เขาก็ต้องสอนแบบนี้แหละ
ใช่ ใช่ ใช่
ถูกไหมคะ
ใช่
สาลี่นี่มีหลายพันธุ์อาจารย์อาจารย์พูดถึงสาลี่เนี่ยหลายคนก็บอกแหม
ครับ
สาลี่เป็ดสาลี่หิมะ
ครับ
สาลี่หอมสาลี่น้ำผึ้ง
ครับ
แล้วสาลี่ในความหมายของอาจารย์ในแพทย์จีนเนี่ย
ครับ
มันต้องเป็นสาลี่พันธุ์อะไรไหม
คือสาลี่จริงๆแล้วตาม
ค่ะ
ตำนานที่เขานั่น คุยกันอยู่นะก็คือสาลี่พันธุ์นี้
ค่ะอาจารย์ พันธุ์นี้สาน่าจะเป็นสาลี่
นี่คือเรียกว่าสาลี่
อ่า
นะ
ค่ะ
สาลี่เป็ดสาลี่ หิมะนี่เป็นสาลี่ที่พัฒนาขึ้นมาใหม่
อ๋อค่ะ
นะครับ สาลี่เนี่ยจริงๆแล้วมีสาลี่หอมมีสาลี่
ใช่
อีก สาลี่ตัวหนึ่งสาลี่เป็ดไม่ใช่สาลี่สาลี่หิมะเป็นสาลี่ที่พัฒนาใหม่มีการต่อมีการข้ามสายพันธุ์
อืม ค่ะค่ะค่ะ
นะฮะ มีการข้ามสายพันธุ์แต่ว่าสาลี่จริงๆอ่ะนะคือควรจะเป็นสาลี่ตัวนี้นะคำว่าสาลี่ผมสันนิษฐาน
ค่ะ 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 ค่ะอาจารย์
นะครับผมสันนิษฐานว่ามาจากคำว่าซาหลี
อ๋อ
นะ
แปลว่า
ซาหลีก็คือตัวนี้เรียกว่าซาหลี
ซาหลี
นะเรียกว่าสาลี่
ภาษ เวลาเราคนจีนเขาเรียกตัวนี้ว่าอะไรอาจารย์
เรียกซาหลี
ซาหลี
ซาหลีซาหลีก็คือ
ค่ะ
สาลี่ที่มีลักษณะเนื้อหยาบๆ
ค่ะ เนี่ยนะไอ้มันก็จะหยาบหยาบนะอาจารย์นะ
เนื้อข้างใน
พอจับจับอ๋ออ่าอ่าถูกถูกถูก
เนื้อข้างในมันจะหยาบๆแบบทรายๆเหมือนกับเกล็ดทรายคำว่าซาก็คือทราย
ถูกต้อง ถูกต้อง อ่า
นั่นแหละ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ก็คือเหมือนกับกระดาษทรายกระดาษ
ฮ่า
อันนั้นคือเรียกว่าสาลี่
อ๋อ
นะฮะทีนี้ถ้าหากว่าเราจะมาทำตรงนี้นะฮะแล้วก็แพทย์จีนเราก็มองตรงนี้พันนี้น่าจะเป็นต้นตอ
ค่ะ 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 อาจารย์แต่ว่าถ้าเกิดบางท่านอาจจะดูไม่ออกว่ามันพันธุ์อะไรไปซื้อสาลี่พันธุ์อะไรเลยได้ไหม
ไม่มีปัญหาใช้ได้เลย
ใช้ได้หมดเลยถูกไหมคะแต่อาจารย์กำลังจะบอกว่าที่เราพูดถึงพันธุ์นี้เพราะว่าในตำราที่เขามีการระบุกันเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าแพทย์จีนถ้าเขาจะใช้สาลี่เขาก็จะใช้สาลี่อันนี้มันน่าจะเป็นน้ำผึ้งไหมอาจารย์
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ครับ อันนี้เป็นสาลี่เลย ไม่ใช่น้ำผึ้ง
นะคะ สาลี่
ครับ อย่างนี้สาลี่
สาลี่ นะคะ
นะฮะอันนี้ตัวนี้สาลี่ข้างในมันจะ
ค่ะ ค่ะ
ลักษณะของตัวรุ่นนี้พวกอย่างนี้จะไม่หวานจัด
ค่ะ โอ้
ออกเปรี้ยวนิด
โอ้คล้ายๆสาลี่เป็ดอะไรอาจารย์
ๆใช่ออกเปรี้ยวนิดๆนะฮะมีรสเปรี้ยวหน่อยๆแล้วก็มี
ใช่ใช่ ค่ะ
ข้างในเนื้อจะออกทรายๆหยาบๆนิดนึงนะครับ
อ่า อ๋อเพราะว่าถ้าเป็นสาลี่น้ำผึ้งเนี่ยกัดไปแล้วหมูมันจะหวานไปหมดเลยมันก็จะได้น้ำตาลไปด้วยนะฮะก็เอาสาลี่ที่แบบคงไม่ใช่สาลี่หอนมันจะเป็นสาลี่เป็ดอะไรเงี้ยราคามันก็จะถูกหน่อย
<laughs> ใช่ ครับ
แต่ยังไงก็ตามเนี่ยนะคะบางท่านบอกว่าแหมฉันชอบสาลี่หิมะก็ได้แต่หิมะเราก็ไม่ว่า
ก็ได้ไม่ว่ากัน ครับ
<laughs> จะเป็นหอมเราก็ไม่ว่านะคะเอาเป็นว่าสาลี่เนี่ยใช้ได้เกือบทุกพันธุ์
แก็บทุกพัน
นะคะที่คุณสามารถหาได้
ครับ
คราวนี้ก็จะมีประเด็นแล้วแหละว่าเอาละฉันรู้ละสาลี่เนี่ยเมื่อกี้อาจารย์ก็บอกแล้วว่าในตำราแพทย์จีนเนี่ยบอกเลยว่ารักษาโรคปอดแล้วก็วัณโรคได้จะรักษาอย่างไรและจะใช้แบบไหนเดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกันในประเด็นนี้ต่อค่ะ